ชายาเรือนร้าง บทที่ ยี่สิบสอง ช่วงเวลาที่องค์หญิงจิ่วเหยาเผลอไผล จ้าวเยี่ยนใช้จังหวะนี้รีบกินยาถอนพิษสลายกระดูกที่ทำมาจากดอกหงฮัว แล้วก็แสร้งโง่งมรอชมละครปาหี่ที่นางแสดงอย่างใจเย็น ทว่าเมื่อต้องทนเห็นหลี่เฟิ่งเฟยคุกเข่าโขกศีรษะให้องค์หญิงชั่วช้าผู้นั้น เขาโกรธจนแทบจะระงับตนเองไม่ไหวที่ต้องเห็นภรรยาถูกกลั่นแกล้งและลบหลู่เกียรติศักดิ์ศรีสารพัด องค์หญิงจิ่วเหยาแย่งชิงผ้าพันคอขนจิ้งจอกเงินที่เขาให้ภรรยาไป แย่งชิงตัวหวังกูกูไปรับใช้ตน แต่เพื่อแผนการอันยิ่งใหญ่ที่วางเอาไว้ จ้าวเยี่ยนจำต้องกัดฟันอดทนยอมเล่นละครต่อไป เขาแกล้งตามใจองค์หญิงจิ่วเหยาทุกอย่าง โดยเฉพาะเรื่องย้ายหวังกูกูให้ไปรับใช้นาง ก็เพื่อให้หวังกูกูคอยเป็นหูเป็นตาสอดแนมให้กับเขา ที่สำคัญเขาสั่งให้หวังกูกูซ้อนแผน โดยนำยาสลายพิษดอกหงฮัวแอบใส่ในอาหารให้องค์หญิงจิ่วเหยาและคนสนิทของนางกิน เพราะเขารู้ว่าพวกนางต้องกินดอกหงฮัวแก้พิษยาสลายกระดูกกันเอาไว้ก่อนแล้ว ดังนั้นเขาจึงวางยาสลายสรรพคุณดอกหงฮัวเสีย คราวนี้พิษสลายกระดูกจะย้อนคืนไปเล่นงานองค์หญิงจิ่วเหยาและคนสนิทแทน นอกจากนี้เจ้าเยี่ยนยังแซงไปคุกคีกับองค์หญิงจิ่วเหยาที่ตำหนักสุขสกาวแทบทุกวันเพื่อล้วงความลับ ทำให้เขาได้รู้ว่านอกจากชาติกำเนิดที่สูงส่งแล้ว นางก็นับเป็นสตรีไร้ค่าน่ารังเกียจผู้หนึ่ง นิสัยโหดร้ายอำมหิตและไม่มีอะไรดีสักอย่าง วิชาทั้งหกแขนงที่คุณหนูตระกูลใหญ่ร่ำเรียนจนแตกฉาน แต่องค์หญิงจิ่วเหยากลับทำได้ย่ำแย่อย่างยิ่ง ทำอาหาร หมักสุรา ตัดเย็บเสื้อผ้าก็ไม่ได้ ทำให้เจ้าเยี่ยนเปลี่ยนความคิด ทำลายอคติของตนทันที แม้ภรรยาของเขาไม่ได้เกิดมาสูงส่ง แต่ประเสริฐและแสนดีต่อเขายิ่งนัก ทำให้ความรักที่เขามีต่อนางเพิ่มพูนขึ้นเป็นทวี แค่นั้นยังไม่พอ จากการเข้าไปใกล้ชิดเพื่อล้วงความลับ ทำให้รู้ว่าองค์หญิงจิ่วเหยาลอบวางองครักษ์เงาของนางเอาไว้รอบวัง เจ้าเยี่ยนจึงส่งรองแม่ทัพหยางเจี้ยนและเซี่ยซือหย่งให้ไปสืบเรื่องนี้ จนได้รู้ความจริงว่าผู้บงการที่อยู่เบื้องหลังองค์หญิงจิ่วเหยาก็คือองค์เจ็ดเจ้าอิน น้องชายนอกสายตาผู้นั้น แผนการใช้ธูปราคะในวังหลวงวันนั้นล้วนเป็นเจ้าอินที่เป็นผู้จัดฉาก แล้วเวลานี้เจ้าอินก็ไม่ได้ปราบกบฏอยู่ที่ปิงโจวแต่อย่างใด เจ้าอินพากองทัพและเสบียงไปที่ปิงโจว ตามบัญชาของเจ้าเหวินชางก็จริง เพียงแต่อยู่ที่นั่นไม่กี่เดือนเท่านั้น ซึ่งช่วงที่อยู่ปิงโจว เจ้าอินเข้าพบองค์รัชทายาทเซ่าเต๋อแห่งแคว้นฉินอยู่หลายครั้ง แคว้นฉินมีอาณาเขตส่วนหนึ่งติดกับปิงโจว ทั้งสองสนิทสนมกันอย่างรวดเร็ว หลังจากนั้นเจ้าอินก็ลอบออกจากปิงโจว โดยทิ้งกำลังพลบางส่วนให้แสร้งปราบโจรกบฏต่อไปเพื่อตบตาฮ่องเต้ ส่วนตนเองและองค์รัชทายาทเซ่าเต๋อหลบหนีไปพร้อมกับคลังเสบียงและยุทธปัจจัยที่ราชสำนักแคว้นเจ้าส่งมาให้ หายไปกบดานซ่องสุมกำลังอยู่ที่ใดไม่มีใครล่วงรู้ แต่สิ่งที่เจ้าเยี่ยนสืบรู้มาอย่างแน่ชัดคือ เจ้าอินยื่นข้อเสนอแลกเปลี่ยนเสบียงทหารที่ราชสำนักส่งมาปิงโจวเพื่อใช้ปราบกบฏแล้วลักลอบส่งต่อให้แก่แคว้นฉินที่กำลังประสบภาวะอดอยากพร้อมทั้งมีพันธสัญญาว่าจะยกชายแดนที่ติดกับแคว้นฉินสี่เมืองให้กับองค์รัชทายาทเซ่าเต๋อเพื่อแลกเปลี่ยนกับที่อีกฝ่ายต้องช่วยสังหารเขาและฮ่องเต้พร้อมยืมมือกำลังทหารจากแคว้นฉินในการทำศึกชิงบัลลังก์ซึ่งเจ้าอินคงรู้ว่าไม่อาจส่งคนเข้ามาลอบสังหารเขาได้โดยตรงจึงใช้วิธีการสกปรกวางแผนให้สตรีมากเล่ห์อย่างองค์หญิงจิ่วเหยามาฆ่าเขาแทนเมื่อรู้ถึงแผนการสกปรกของศัตรูเจ้าเยี่ยนจึงวางแผนซ้อนแผนให้สลับซับซ้อนยิ่งขึ้นไปอีกแสร้งทำทีว่ารักใคร่ลุ่มหลงองค์หญิงจิ่วเหยาพร้อมทั้งเอ่ยคำหวานใช้เสน่ห์หวานล้อมให้นางเปลี่ยนใจย้ายมาสนับสนุนเขาโดยหลอกลวงนางว่าหากเขาได้เป็นใหญ่ก็จะยกนางขึ้นนั่งในตำแหน่งฮองเฮาเคียงกันซึ่งวิธีนี้ใช้กับสตรีมักใหญ่ใฝ่สูงได้ผลดีอย่างคาดไม่ถึงเพราะหลังจากนั้นองค์หญิงจิ่วเหยาก็ไม่ได้วางยาพิษสลายกระดูกเขาอีกแต่กลับเป็นเขาที่สั่งให้หวังกูกูลอบวางยาพิษสลายกระดูกนางแทนเพื่อแผนการใหญ่เจ้าเยี่ยนยังคงแสร้งรังเกียจเดียดฉันหลี่เฟิ่งเฟยและทำเป็นรักใคร่ตามใจองค์หญิงจิ่วเหยาทว่านานวันเข้าเขาเองกลับทนคิดถึงภรรยาไม่ไหวจนถึงกับต้องแอบลอบไปหานางในยามดึกเห็นนางเสียใจจนต้องดื่มสุราเมามายเขาก็ยิ่งเจ็บปวดใจ แต่ในระหว่างที่แผนการยังไม่สำเร็จและเพื่อให้ทุกอย่างสมจริงเขาไม่อาจเปิดเผยความจริงกับผู้ใดได้มีเพียงกู้หลางหยางเจี้ยนเซี่ยซือหยงและหวังกูกูเท่านั้นที่รู้ว่าเขากำลังทำสิ่งใดแม้แต่ฉีกงกงก็ไม่รู้ดังนั้นพ่อบ้านอาวุโสจึงทำท่าโมโหเขาทุกครั้งที่เขาแสร้งพูดจาทำร้ายจิตใจหลี่เฟิ่งเฟย ถึงกระนั้น จ้าวเยี่ยนก็คิดไม่ถึงว่าการแอบลอบไปหาหลี่เฟิ่งเฟยเพียงครั้งเดียวจะถูกองค์หญิงจิ่วเหยาจับได้จนนางวางแผนกำจัดภรรยาเขาเข้าขั้นเด็ดขาดในงานชมบงกชองค์หญิงตั้งใจจะฆ่าหลี่เฟิ่งเฟยให้ตายอยู่ในน้ำแต่เมื่อแผนการไม่สำเร็จจึงเปลี่ยนมาเป็นแผนการใส่ร้ายป้ายสีแทนความจริงแล้วเขากับองครักษ์จำนวนหนึ่งแอบลอบติดตามทั้งสองอยู่ห่างๆด้วยเพราะครั้งนี้หลี่เฟิ่งเฟยจะต้องเข้าวังเพียงลำพังวังหลวงเป็นถิ่นของฮ่องเต้และไทเฮาเขาจะวางใจได้อย่างไรดังนั้นเมื่อเกิดเรื่องขึ้นไทเฮาให้คนไปตามเขามาตัดสินความเขาจึงเดินทางมาถึงได้อย่างรวดเร็ว เมื่อมีฮ่องเต้และจางไทเฮาอยู่ในเหตุการณ์ด้วยทั้งสองรอโอกาสจะเหยียบเขาให้จมดินอยู่แล้วเรื่องราวทุกอย่างจึงลุกลามใหญ่โตจนเขาไม่อาจควบคุมได้ฮ่องเต้เจ้าหวนชางที่รอจังหวะลงดาบอยู่นั้นต้องกระพือโหมเรื่องให้ใหญ่โตจนกลายเป็นเรื่องความสัมพันธ์สองแคว้นซึ่งมีโทษสูงสุดคือประหารชีวิตดังนั้นเขาจึงกัดฟันกรีดเฉือนหัวใจเป็นฝ่ายดึงเรื่องมาตัดสินใจหย่าขาดกับหลี่เฟิ่งเฟยเสียเองเพื่อยุติเรื่องนี้ให้เร็วที่สุดอีกทั้งยังอาศัยเรื่องนี้ส่งนางกลับไปอยู่บ้านเดิมชั่วคราวก่อนเพื่อกีดกันและปกป้องนางออกจากเรื่องอันตรายทั้งมวลเพราะรู้ดีว่าศึกชิงบัลลังก์ใกล้เข้ามาทุกทีตั้งใจว่าจบเรื่องแล้วจะรีบไปรับนางกลับมาอยู่ด้วยกันดังเดิมสำคัญยิ่งคือเจ้าเยี่ยนไม่ต้องการให้ศัตรูใช้หลี่เฟิ่งเฟยเป็นเครื่องมือในการต่อรองกับเขาหากคนพวกนั้นรู้ว่าเขารักหลี่เฟิ่งเฟยพวกมันต้องตามจับตัวนางมาเป็นตัวประกันอย่างแน่นอนเพราะเขาเข้าใจหลักการเป็นอย่างดีบุคคลอันเป็นที่รักย่อมเป็นจุดตายของคนผู้หนึ่งเพียงแต่นึกไม่ถึงว่าหลี่เฟิ่งเฟยที่นิ่งเงียบใจเย็นมาโดยตลอดจะกล้าโต้แย้งเขาต่อหน้าทุกคนตะโกนเปิดเผยแผนการของคนร้ายเขากลัวว่านางจะผูกปมไว้บนขื่อจนคนร้ายย้อนกลับไปสังหารนางปิดปากเขาไม่ทันคิดไตร่ตรองให้ดีฝ่ามือก็ตบลงไปบนใบหน้าของนางเสียแล้วหมายหยุดนางเพื่อเรียกสติทว่าเมื่อฝ่ามือพุ่งออกไปแล้วก็ไม่อาจเรียกคืนได้ทิ้งเหลือไว้เพียงความเจ็บปวดใจที่กำลังหยั่งรากฝังลึกลงสู่จิตใจของนางและเขาหลี่เฟิ่งเฟยคงโกรธเกลียดเขาแล้วดูจากสายตาที่นางมองเขาอย่างเย็นชาไร้เยื่อใยเสี้ยวห้วงเวลานั้นหัวใจของเขาดิ่งวูบอย่างไม่เคยเป็นมาก่อนและแม้เขาจะเจ็บปวดเพียงใดก็จำต้องฝืนกั้นเอาไว้มีเพียงทำแผนการให้สำเร็จโดยเร็วเท่านั้นเรื่องทั้งหมดจึงจะยุติลงอย่างแท้จริง เรียนท่านอ๋อง รองแม่ทัพหยางและใต้เท้าเซี่ยมาถึงแล้วพะยะค่ะ เสียงรายงานของฉีกงกงดึงภวังค์ของเจ้าเยี่ยนให้กลับคืนมา พาทั้งสองคนไปรอที่ห้องหนังสือ ประเดี๋ยวข้าอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จแล้วจะตามไป ปอลอผูกปมไว้บนขื่อหมายถึงการสร้างศัตรูผูกใจให้เจ็บแค้น เจ้าเยี่ยนเดินเข้าห้องหนังสือมาได้ก็มานั่งลงฝั่งตรงข้ามหยางเจี้ยนและเซี่ยซือหยงวางมือจากถ้วยชาลอบสังเกตผู้เป็นนายยามนี้ใบหน้าของท่านอ๋องสามบึ้งสนิทปราศจากรอยยกยิ้มเจ้าเล่ห์ดังกาลก่อนรอบกายเย็นยะเยือกราวกับถูกห่อหุ้มไว้ด้วยหิมะหมื่นปีกุนซือทั้งสองรู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นในงานชมบุปผาเมื่อสองวันก่อนแล้วรู้สึกเห็นใจพระชายารองหลี่เป็นอย่างยิ่งแต่เหนือสิ่งอื่นใดพวกเขาทั้งสงสารและเห็นใจท่านอ๋องสามโดยแท้เพื่อให้แผนการทุกอย่างสำเร็จไม่รู้ต้องใช้ความอดทนอดกลั้นมหาศาลเท่าใดแลกมา รายงานมา เจ้าเยี่ยนเอ่ยถามทันทีไม่แม้แต่จะยกถ้วยชาขึ้นจิบจะว่าไปตั้งแต่เกิดเรื่องขึ้นเขายังไม่ได้กินอาหารเป็นเรื่องเป็นราวด้วยซ้ำ จากคำรายงานขององครักษ์ที่พวกเราส่งเข้าไปช่วยพระชายารองทุกคนเข้าไปถึงพื้นที่ช้าด้วยเพราะจางไทเฮาวางองครักษ์ประจำพระองค์เอาไว้อย่างแน่นหนาเช่นกันพะยะค่ะ พอเข้าไปถึงที่นั่นขันทีของจางไทเฮาก็กระโดดลงน้ำตามไปช่วยแล้วองครักษ์ของเราเลยต้องรีบถอนกำลังออกมาและคำรายงานจากฟางเซียนเฟยก็ยืนยันแน่ชัดว่าเป็นแผนการขององค์หญิงจิ่วเหยาอย่างที่เราคาดการไว้ ทั้งกราบเรือไม้ฮวงหัวลี่ตรงจุดนั้นมีร่องรอยถูกทำให้เปราะหักรออยู่ก่อนแล้วทั้งยังพบว่าอีกฝั่งหนึ่งของทะเลสาบมีรอยเท้าคนร้ายและก่อบัวใต้น้ำบริเวณนั้นก็พบร่องรอยการต่อสู้ของคนราวสี่ห้าคนโดยมีคนร้ายสองคนคอยดูต้นทางอยู่ไม่ไกลคนของกระหม่อมจับตัวพวกมันได้ทันขณะกำลังหลบหนีจึงลากตัวมาเค้นความจริงพวกมันยอมรับสารภาพว่าเป็นคนขององค์หญิงจิ่วเหยาพะยะค่ะ เซี่ยซือหยงรายงานในส่วนของตนซึ่งเขาได้รับคำสั่งจากอ๋องสามให้รับผิดชอบเขตภายในวังหลวงทั้งหมดเจ้าเยี่ยนนั่งฟังด้วยความเจ็บแค้นใจเขาส่งองครักษ์เข้าไปช่วยหลี่เฟิ่งเฟยแล้วแท้ๆแต่ทุกอย่างก็สายเกินไปมิใช่ว่าองครักษ์ของเขาไร้ฝีมือแต่ฮ่องเต้อ๋องเจ็ดหรือแม้กระทั่งจางไทเฮาทุกคนล้วนพิษสงรอบกายอีกทั้งมีกองกำลังเป็นของตนเองไม่อย่างนั้นแต่ละคนคงไม่อาจยืนหยัดจนมาถึงทุกวันนี้ได้มันขึ้นอยู่กับว่าหมากกระดานไหนใครจะเป็นฝ่ายพลาดพลั้งจนพ่ายแพ้ไปก่อนเหมือนกับที่เขาพ่ายแพ้มาแล้วสองครั้งติดๆกันทั้งสูญเสียพระมารดาและเกือบจะสูญเสียภรรยาไปหมากกระดานต่อไปเขาจะต้องตัดสินใจให้ดีเขาไม่อาจพ่ายแพ้ได้อีกเพราะไม่ใช่เพียงแค่เขาที่จะไร้ลมหายใจ แต่หลี่เฟิ่งเฟย คนตระกูลเซี่ย คนที่วังอ๋องสาม รวมไปถึงทุกคนที่สนับสนุนเขาจะถูกกวาดล้างทั้งหมด จากนั้นหยางเจี้ยนจึงรายงานในส่วนความรับผิดชอบของตน เมื่อแน่ใจว่าเป็นฝีมือขององค์หญิงจิ่วเหยา กระหม่อมเลยส่งคนลอบสะกดรอยตามคนสนิท รวมถึงเหล่าองครักษ์เงาขององค์หญิง จนทำให้รู้ว่าเวลานี้อ๋องเจ็ดและองค์รัชทายาทเซ่าเต๋อซ่องสุมกองกำลังและอาวุธมากมายอยู่ที่ค่ายลับแห่งหนึ่งในเมืองฟั่นหยาง หนำซ้ำที่นั่นยังพบแม่ทัพกู้แห่งกองทัพปกปักทักษิณด้วยพะยะค่ะ ที่กบดานของพวกมันคือเมืองฟั่นหยางอย่างนั้นหรือ อีกทั้งพวกมันยังได้ตัวแม่ทัพกู้ไปเป็นพรรคพวกแล้ว เจ้าเยี่ยนทวนความน้ำเสียงเหี้ยมเกรียม อ้อ พระชายาเอกกับโอรสของอ๋องเจ็ดก็ถูกลอบพาตัวออกมาอยู่ที่ค่ายทหารเมืองฟั่นหยางแล้วเช่นกัน ท่านอ๋องจะให้ทำอย่างไรต่อไปพะยะค่ะ เจ้าเยี่ยนใคร่ครวญอยู่ครู่หนึ่งแล้วจึงกล่าวขึ้น อายง เจ้าเร่งตุนเสบียงไปเก็บไว้ที่ค่ายทหารบนเขาผิงอันให้มากขึ้นอีก ยามนี้ยังไม่เกิดสงคราม ข้าวปลาอาหารยังมีราคาไม่แพง สามารถกักตุนได้ จะได้มีเสบียงเพียงพอให้ทหารกินดื่มในการทำศึกใหญ่ครั้งนี้ หากเหลือมากพอก็สามารถแจกจ่ายชาวบ้านในภาวะสงครามได้ ส่วนเจ้า หยางเจี้ยน ให้คนของเราปลอมตัวเป็นองครักษ์หลวง แขวนตาประทับของฮ่องเต้ให้เรียบร้อย แล้วส่งไปลอบสังเกตการณ์ที่ค่ายลับเมืองฟั่นหยางแห่งนั้น เฝ้าเพียงอย่างเดียวเท่านั้น ยังไม่ต้องลงมือทำสิ่งใด ข้าจะใช้แผนอาวุธท่านลิดรอนท่าน เพื่อบีบให้เจ้าอินก่อกบฏ รับทราบพะยะค่ะ สองกุนซือรับคำแข็งขัน แม้ไม่รู้แน่ชัดว่าแผนอาวุธท่านริดรอนท่านของคู่เป็นนายมีรายละเอียดอย่างไร แต่มั่นใจว่าแผนการครั้งนี้ต้องสำเร็จอย่างแน่นอน เออ ท่านอ๋อง ท่านจะหย่าขาดกับพระชายารอง แล้วส่งตัวนางกลับบ้านเดิมจริงๆหรือพะยะค่ะ ด้วยความที่เซี่ยซือหยงเป็นทั้งลูกน้องและเป็นญาติสนิทจึงกล้าถามถึงเรื่องนี้ ข้าไม่มีวันหย่าขาดจากนาง ทั้งเรื่องที่ข้าปลดนางลงมาเป็นชายารอง และเรื่องหย่าข้าล้วนพูดลอยๆออกไปทั้งสิ้น จนถึงวันนี้ข้ายังไม่ได้ส่งเรื่องให้ฝ่ายทะเบียนของราชสำนักแต่อย่างใด หลี่เฟิ่งเฟยยังคงเป็นพระชายาเอกที่ถูกต้องเพียงคนเดียวของข้า แต่ที่จำต้องประกาศหย่าแล้วส่งตัวนางกลับบ้านเดิมก็เพื่อความปลอดภัยของนางเท่านั้น ข้าสูญเสียเสด็จแม่ไปแล้ว จะไม่ยอมสูญเสียนางไปอีก ข้าจะรีบจบเรื่องทั้งหมด ภายในหกเดือน แล้วไปรับนางกลับมา ข้าไม่มีวันแต่งงาน กับสตรีแพทย์สยา จิตใจโหดร้าย อย่างจิ๋วเหยาเด็ดขาด แค่ต้องทนทำเป็นรักใคร่นางหนึ่งวัน ข้าก็ยิ่งอยากจะอาเจียนมากขึ้นอีกหนึ่งวัน เจ้าเยี่ยนกล่าวออกมา โดยที่สองมือกำหมัดแน่น หากไม่ติดว่าหญิงชั่วคนนี้ยังทำประโยชน์ให้เขาได้ เขาคงบีบคอนางตายไปนานแล้ว ขณะที่ในห้องหนังสือกำลังหารือกันอย่างเข้มข้นกดดัน ฉีกงกงก็ขออนุญาตเข้ามาด้านใน สีหน้าร้อนใจยิ่ง มีอะไร เจ้าเยี่ยนขมวดคิ้วถาม เมื่อครู่เสี่ยวชุยนางกำนัลคนสนิทของพระชายารองมารายงานว่าพระชายารองออกจากวังไปแล้วพะยะค่ะ เจ้าว่าอะไรนะ เจ้าเยี่ยนตกใจผุดลุกขึ้นอย่างเสียการควบคุม พระชายารองออกจากวังไปตั้งแต่ยามอิน เดินทางจากไปพร้อมกับเสี่ยวชิง สาวใช้ที่ติดตามมาจากบ้านเดิมเพียงคนเดียว เห็นเสี่ยวชุยบอกว่าพระชายารองนำเพียงสินเดิมและเงินที่เหลือจากค่าใช้จ่ายรายเดือนติดตัวไปเล็กน้อยเท่านั้น ส่วนทรัพย์สินสมบัติและเครื่องประดับต่างๆที่ท่านอ๋องเคยมอบให้ล้วนไม่ได้เอาไปแม้แต่ชิ้นเดียว ตอนนี้บ่าวไพร่ที่ตำหนักทานท้อร้องไห้กันดังระงมไปหมดแล้วพะยะค่ะ แล้วนางไปได้อย่างไร ข้าบอกให้นางพักรักษาตัวเจ็ดวันไม่ใช่หรือ รถม้า คนคุ้มกัน ข้าวของเงินทอง ข้าก็ตระเตรียมให้นางไว้หมดแล้ว เหตุใดจึงรีบร้อนจากไปก่อน เจ้าเยี่ยนตวาดเสียงดังลั่น หัวใจเจ็บแป๊บ ราวกับถูกเกาทัณฑ์นับหมื่นทะลวงยิง ทรงกายยืนต่อไปไม่ไหว จนทรุดนั่งลงบนเก้าอี้อย่างอ่อนแรง ทุกคนไม่มีใครสามารถตอบคำถามของผู้เป็นนายได้ ได้แต่ก้มหน้ามองปลายเท้าตนเองนิ่ง มีเพียงฉีกงกงที่ยังไม่รู้เรื่องราวที่แท้จริง จึงลอบจุดเทียนไว้อาลัยให้แก่ท่านอ๋องสามในใจ ท่านอ๋องเจ็บบ้างเสียก็ดี ฮึ ท่านทำให้พระชายารองเจ็บปวดมามากแล้ว ท้องฟ้ายามเหมาต้นฤดูเหมันยังคงมืดสลัว ฝนโปรยปรายลงมาพร้อมกับหิมะ ทำให้ถนนลื่น รถม้าเคลื่อนตัวออกจากโรงเตี๊ยมขนาดเล็กในเมืองฟั่นหยาง ลงใต้ต่อไปอย่างช้าๆ หลี่เฟิ่งเฟยออกเดินทางจากเมืองหลวงมาได้สี่วันแล้ว เดินทางไปหยุดพักไปมิได้เร่งรีบ คาดว่าจะถึงเมืองลั่วหลางในช่วงรุ่งสางวันพรุ่งนี้ คุณหนู เตาอุ่นมือเจ้าค่ะ เสี่ยวชิงเอ่ย พร้อมกับส่งเตาอุ่นมือลวดลายงดงามมาให้ เนื่องจากผู้เป็นนายถูกหย่าขาดและเดินทางกลับบ้านเดิม เสี่ยวชิงจึงตัดสินใจเปลี่ยนกลับมาใช้คำเรียกขานดังเดิม หลี่เฟิ่งเฟยคลี่ยิ้ม พลางกำชับเสื้อคลุมกันลมให้แน่นขึ้น ก่อนเอื้อมมือไปรับเตาอุ่นมือมาถือไว้คลายหนาว นึกชื่นชมสาวใช้คนสนิทอยู่ในใจ ด้วยความที่ตัวนางต้องการเดินทางกลับลั่วหลางด้วยความคล่องตัวและไม่คิดแตะต้องทรัพย์สมบัติจากวังอ๋องสาม หลี่เฟิ่งเฟยจึงไม่ได้ขนข้าวของกลับมามากมายนัก นำเพียงสินเดิมและเงินที่เก็บเหลือจากค่าใช้จ่ายรายเดือนรวมแล้วประมาณ ห้าพัน ตำลึงเพียงเท่านั้น ซึ่งก่อนออกเดินทางนางให้เสี่ยวชิงนำเงินพวกนี้ไปแลกเป็นแผ่นทองคำใบไม้เพื่อความสะดวกในการพกพายังดีที่เสี่ยวชิงรอบคอบเป็นอย่างยิ่ง นำเตาอุ่นมือติดมาด้วย มิเช่นนั้นแล้วพวกนางคงแข็งตายอยู่ในรถม้า เมื่อนึกถึงรถม้าทำให้หลี่เฟิ่งเฟยคิดถึงเจียงชุนหรานขึ้นมา ต้องขอบคุณในน้ำใจของเขาในครั้งนี้ เดิมทีรุ่งเช้าวันนั้นนางเดินออกมาจากวังอ๋องสามพร้อมกับเสี่ยวชิง โดยไม่ได้บอกกล่าวใครมากนัก และไม่ได้ให้รถม้าของวังอ๋องสามไปส่ง ตั้งใจว่าเมื่อเดินมาถึงในตัวเมืองแล้วจึงค่อยว่าจ้างรถม้าเพื่อเดินทางกลับลั่วหลาง หากแต่คิดไม่ถึงว่าเมื่อพวกนางเดินออกมาพ้นเขตวังอ๋องสามได้ไม่นาน ก็พบเข้ากับเจียงชุนหรานในสภาพถือไม้เท้าช่วยพยุง ซึ่งเขามาดักรอพบพวกนางทุกวันตั้งแต่วันที่เกิดเรื่องในวังหลวง วันที่หลี่เฟิ่งเฟยถูกประกาศหย่าขาดเนื่องในความผิดลอบฆ่าองค์หญิงจิ่วเหยา ในวันนั้นเจียงชุนหรานก็อยู่ด้วย จึงได้ยินว่าหลี่เฟิ่งเฟยต้องออกจากวังอ๋องสามภายในเจ็ดวัน ขณะกำลังตัดสินโทษ เขาที่เป็นบุรุษไม่สมควรสอดปากขึ้นมา มิเช่นนั้นนางอาจถูกใส่ร้ายป้ายสีให้มีความผิดในเรื่องของเขาอีก ชายหนุ่มจึงมาดักรอทุกวัน ในที่สุดก็ได้พบเจอกันจนได้ เจียงชุนหรานรู้ว่าหลี่เฟิ่งเฟยต้องเดินทางกลับลั่วหลางตามลำพัง จึงเป็นห่วงอย่างยิ่ง เขามาดักรอพบเพื่อมอบรถม้าพร้อมคนคุ้มกันและเงินอีกแปดร้อยตำลึง นางซาบซึ้งในน้ำใจของเจียงชุนหรานจนพูดไม่ออก แต่ก็ปฏิเสธไม่ขอรับเงินทอง รับน้ำใจไว้เพียงรถม้าและคนคุ้มกันอีกสี่คน ก่อนจะจากมาด้วยความตื้นตันสุดหัวใจ เสี่ยวชิงเห็นคุณหนูของนางนั่งเงียบไปตั้งแต่เกิดเรื่อง นางไม่คิดจะพูดถึงเรื่องนี้ให้เป็นที่สะกิดใจขึ้นมา แต่วันนี้เมื่อเห็นรอยบวมช้ำบนแก้มที่ผู้เป็นนายพยายามประทินโฉมปกปิดเอาไว้ จึงตัดสินใจเอ่ยถามขึ้นด้วยความเป็นห่วง คุณหนูไม่เป็นอะไรนะเจ้าคะ หลี่เฟิ่งเฟยหันมาคลี่ยิ้มอบอุ่นก่อนกล่าว ตอบเจ้าตามตรง เมื่อวันที่เกิดเรื่องนั้น ข้าทั้งเจ็บปวดและเสียใจ แต่หลังจากที่เสียใจจนถึงที่สุดแล้ว ข้าก็แปลกใจตัวเองอยู่เหมือนกันว่า ยามนี้ข้ากลับมีแต่ความรู้สึกโล่งใจ ไร้รักไร้เกียรติ อาจเป็นเพราะข้าปลงตกแล้วกระมัง ที่นั่นมิใช่ที่ของข้ามาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ได้กลับมาอยู่ที่เดิมก็นับว่าถูกต้องเหมาะสม ที่นั่นอันตรายเกินไป ไม่ใช่ว่ายอมอดทนอยู่อย่างสงบเจียมตน แล้วจะได้ใช้ชีวิตอย่างสงบสุขเสียเมื่อไหร่ ข้าเป็นตัวขัดขวางวาสนาของสตรีหลายคน หลายคนรังเกียจข้า อีกทั้งยังเห็นข้าเป็นของเล่นของผู้มีอำนาจ อยากขาดจากเรื่องวุ่นวายทั้งมวลกลับบ้านเดิมเสียก็ดี ขืนอยู่ต่อไป หากไม่ถูกองค์หญิงจิ่วเหยาฆ่าตาย ก็คงถูกฮ่องเต้หาเรื่องใช้อำนาจกฎเกณฑ์ลงโทษ มากที่สุดก็อาจเป็นท่านอ๋องสามที่จะเป็นผู้ลงมือฆ่าข้าเสียเอง ข้าเป็นตัวกีดขวางความรักของท่านอ๋องสามกับองค์หญิงจิ่วเหยา มีสองทางที่ท่านอ๋องสามจะกำจัดข้าออกไปจากชีวิตได้ นั่นก็คืออย่าขาดจากข้า หรือไม่ก็สังหารข้าให้ตายเสีย เสี่ยวชิงฟังด้วยความหวาดหวั่น ทั้งร่างสั่นสะท้าน น่ากลัวเหลือเกินเจ้าค่ะ บ่าวดีใจเหลือเกินที่เห็นคุณหนูทำใจได้อย่างนี้ เช่นนั้นต่อไปพวกเราก็ลืมเรื่องพวกนี้เสีย แล้วใช้ชีวิตต่อไปให้ดีนะเจ้าคะ ถูกต้อง ข้าต้องมีชีวิตอยู่ต่อไปให้ได้ ไม่ว่าผู้ใดจะเห็นข้าต้อยต่ำราวมดปลวกอย่างไร แต่ข้าย่อมมองเห็นคุณค่าของชีวิตตนเอง ฟังนิยายจบแล้ว ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ช่องเรามีสมาชิกด้วย ใครที่สนใจ สามารถกดสมัครที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ